เจริญพรนะ บ่อยครั้งเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราติดตรงที่ว่าต้องนิ่งต้องสงบ และบางคนก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ อยากให้ใจตัวเองสงบ พอทำสงบแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันทำได้ผลดีนะ ก็รู้สึก ประทับใจหรือเห็นประโยชน์ แท้จริงแล้วการปฏิบัติธรรม หรือการฝึกสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ต้องสงบเสมอไปเนาะ เพราะ ผลที่ได้จากการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นอาจจะเป็นเรื่องความสงบ มีสติมากขึ้นก็จริง แต่ยิ่งกว่านั้นคือจุดประสงค์ที่มันสูงกว่านั้นคือการได้เห็นกระบวนการเกิดดับของกายของใจ ซึ่งภาษาพระเรียกว่าการเกิดดับของนามรูปนั่นเอง เห็นใจที่มันดับลงไปอ่ะมีความคิดเกิดขึ้นความคิดนี้ดับไปมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นอารมณ์นี้ดับไปมันจะเริ่มละวางความยึดติดถือมั่นในตัวเอง ยึดว่าใจนี้เป็นฉัน ยึดว่ากายนี้เป็นฉันอันนี้เป็นอีกระดับหนึ่งซึ่งเราต้องอาศัยการฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกอย่างจริงจังฝึกอย่าง ตั้งใจ ไม่ใช่เพียงแค่นั่งแล้วให้สบายใจนั่งแล้วให้สงบ นั่งแล้วมีสติขึ้นมาบ้าง หรือนั่งแบบแก้บนอะไรเงี้ย เรียกว่า นั่งแบบ เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ค่อยได้ผลใช่ไหม มันก็พอได้ความสบายใจได้ความสงบนั่งแล้วนอนหลับสบายอะไรเงี้ย เราเห็นกระบวนการว่าอารมณ์นี้มันเกิดขึ้นมันหายไปวุบเลยนะ มันหายไปจริงมันจบไปจริงแล้วมันเกิดดับอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเวลาต่อเนื่องด้วยมันก็ดังเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันมาปุ๊บมันหายปั๊บ ไม่ใช่เสียงหายอย่างเดียวอาการรับรู้เนี่ย อาการรับรู้เสียงเนี่ยหรือพวกการได้ยินเนี่ยนะมันก็หายเหมือนกัน เราเห็นกระบวนการนี้ชัดขึ้นเนี่ย นั่นคือ ได้เข้าใจความจริงระดับหนึ่งแล้ว จนปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นอาการดับของกายของใจแบบสนิทจริงๆอ่ะ ดับวุบลงไปไปสัมผัสถึงพระนิพพานเข้าถึงพระนิพพานจริงตรงนั้นแหละมันจะพลิกโลกเลยเรียกว่าพลิกมุมมองของตัวเองเห็นโลกในแบบใหม่ ปล่อยวางความยึดติดถือมั่นในตัวเอง ปล่อยวางความยึดติดถือมั่นในโลกนี้ ชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิมกิเลสที่ละได้ก็ละแบบถาวรเลย นี่คือสามระดับนะทบทวนเนาะระดับแรกคือนั่งแล้วสงบนั่งแล้วสบายใจ นั่งแล้วความจำดีขึ้น นั่งแล้วความคิดอ่านทะลุปลุกโปร่งฉลาดเฉลียว อะไรทำนองเนี้ยคือผลในเบื้องต้นเลย คือได้ความสุขความสบายใจได้ความแช่มชื่น ได้คุณภาพชีวิตจิตใจที่ดีขึ้น แต่ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องทำจริงจังแล้วเราจะเห็นกระบวนการของกายของใจที่มันเกิดดับต่อเนื่องทุกๆขณะมันเกิดดับของมันอยู่แล้วนะ อย่างความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเกิดมาแล้วหายไปเกิดมาแล้วหายไปอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีสติเพียงพอจึงไม่เห็นกระบวนการของมันว่าอ๋อ มีเสียงมาปั๊บแล้วมันหายไปนะ ฉันมีอาการได้ยินเกิดขึ้นนะแล้วหายไปนะ การจะกำหนดแบบนี้มันต้องเพิกถอนความเข้าใจเรื่องตัวตนออกไป มันก็เริ่มละวางละจนถึงที่สุดระดับที่ ดับสนิท สงบจริงๆสัมผัสพระนิพพานจริงตอนนั้นแหละ เป็นเป้าหมายที่แท้จริง บ่อยครั้งพอปฏิบัติไปไม่ถึงไหนเลยได้แค่สมาธิระดับใดระดับหนึ่งแล้วก็มีความสามารถทางจิตก็ยึดติดถือมั่นว่าฉันเก่งฉันเป็นผู้รู้ฉันเป็น ครูบาอาจารย์ก็ไปสั่งไปสอนอบรมผู้คน ก็ พากันหลงทางไป คือมีประสบการณ์ทางจิตบางอย่างมีความรู้บางอย่างก็หลงคิดว่าเป็น ผู้รู้บางคนถึงขั้นที่ บอกว่าตัวเองรู้เองด้วยซ้ำไปแน่ แล้วก็พาลูกศิษย์ ไปผิดผิดถูกถูกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจก็อยากจะฝากโยมแหละว่า ทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างตั้งใจทำอย่างจริงจังธรรมะเป็นของ ลึกซึ้งนะไม่ใช่แบบเอ้ยทำแบบเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะได้ผลมันก็ได้ผลระดับเล็กๆน้อยๆนั่นแหละตามเหตุตามปัจจัยของมัน นี่อยากฝากเพียงเท่านี้เนาะเป็น คตินะเป็นเครื่อง สอนใจนะครับ